มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ดอกดาวเรืองพี่น้องครับผม ว่าพี่น้องสวยงามมากเลยครับ อันนี้ อันนี้ก็เอิ้น กะละหังเนาะ กะละหังน้ำเนาะ ปั้นน้ำเนาะพี่น้อง แม่นบ่ครับว่าไปโดดว่า กะละหังแบบปั้นน้ำพี่น้อง บาปีเตอร์เอิ้นผิดเอิ้นถูกขออภัยนำเด้อครับ นี่แหละ อู้ ยอดเลยครับ กะละหังครับผม สำบายดี สวัสดีครับ บาปีเตอร์มาอัปเดต สนามชัยนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้โห นี่มาตรงนี้ก็จะรถพระนะครับผม โอ้โห พี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับผม ว้าว สวยงามอลังการเลยครับ เนี่ย ฝรั่งต่างชาติมาถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ทางออกนะครับผม ว้าว ตอนนี้บาร์ปีเตอร์จะเดินไปนะครับนะ ไปพี่น้อง นี่ขึ้นจากสนามชัยนะครับผม ความลึกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ชั้นล่างครับ ชั้นใต้ดินนะ ไปถึงแล้วครับผม
สาครอ่ะสถานีสาคร เจอฝนเนี่ย
ตอนนี้เราขึ้นไปชั้นบนนะครับผม แดดพี่น้อง ยอดเลยครับแดด ตอนนี้บาร์ปีเตอร์เดินตามฟุตบาทขึ้นจากสถานีสนามชัยนะครับผม บาร์ปีเตอร์เดินตามฟุตบาทนะครับผม บาร์ปีเตอร์จะไปวัด โพนะครับผม อู้ฟุตบาทพี่น้อง ก็มีขายเสื้อผ้าพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องขายหมวกขายหมวกขาย เสื้อผ้าเล่นสการมีดอกไม้นะครับ สวยงามงามทั้งนั้น เสียงดังก็ขออภัยเด้อครับผมผมเดินตามฟุตบาทนะครับเนาะ ที่จอดนี่มีแต่รถนักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับผม ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเห็นบ่ โอ้โห ยอดเลยครับผม นี่ตรง ข้ามบาร์บีเตอร์กับวัดโพเด้อครับผม นี่เห็นบ่พี่น้องจอดเป็นแถวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นหอนาฬิกานะครับ เห็นบ่หอนาฬิกาครับผม โอ้ เรียบพลังสถานี วัดโพนะครับผม ผู้คนมานั่ง นี่นะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ดอกดาวเรืองพี่น้องครับผม บอกพี่น้องสวยงามมากเลยครับ อันนี้ อันนี้ก็เอิ้น กะละหังเนาะ กะละหังน้ำเนาะปั้นน้ำเนาะพี่น้อง แม่นบ่ครับไปไปโดดก็ กะละหังแบบปั้นน้ำพี่น้อง ไปไปเจอเอิ้นผิดเอิ้นถูกขออภัยนำเด้อครับ นี่แหละอู้ ยอดเลยครับ กะละหังครับผม โอ้รถเมล์งามไหมพี่น้องเอ้ยสองสั้นพี่น้อง รถเมล์รถทัวร์เนาะ โอ้ นี่กะฮอดวัดพระแก้วครับผม นะครับ อ่าสวยงามพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่ โอ้ นี่ เริ่มเตรียมแล้วครับผมเริ่มเตรียมงานสงกรานต์แล้วตอนนี้นะครับผม นักท่องเที่ยวก็ เริ่มมาเยอะแล้วนะครับผมเนาะ โอ้ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกับบาร์ปีเตอร์ด้วยนะครับผม บาร์ปีเตอร์คือจากสถานีรถไฟ เอ็ม อาร์ ที สนามชัยนะ ก็เดินตามฟุตบาทมา เดินผ่านวัดโพธิ์แล้วก็มาชมบรรยากาศฟุตบาท ฟุตบาทหน้าวัดพระแก้วนะครับผม โอ้ เห็นบ่พี่น้องครับ แต่ไม่รู้เปิดให้ชมหรือเปล่านะ ภาพบ่นิ่งก็ขออภัยเด้อบาเตอร์ก็ย่างไวแน่เนาะครับเนาะ เสียงดังแหน่จักหน่อยครับ บาปีเตอร์ก็บ่มีบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ ไมค์หลักร้อยก็เลยมันดัง เสียงมันบ่เข้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้บาปีเตอร์ด้วยนะครับผม บาปีเตอร์อยากเพื่อได้เก็บเงินซื้อไมค์เนาะครับเนาะแต่ละบาทแต่ละสตางค์ครับอ่าลุยเป็นลุยเลยครับ บรรยากาศดีมากครับวันนี้ ชิลๆเลยครับผมฝั่งโน้นเห็นบ่พี่น้องปืนใหญ่นะครับมาตรจรนะครับ ปืนใหญ่นะทางโน้นปืนใหญ่นะครับโอ้ไปเห็นบ่พี่น้องงามบ่นี่มีเสียงดนตรีนะครับ ดังมากเลยครับโอ้นี่พี่น้องงามเลยนะบาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปอันนี้ก่อนเด้อครับผมสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ